สวัสดีครับ วันนี้ M.98TV จะมานำเสนอการเปลี่ยนถ่านไบออสนะครับ ถ่านไบออสก็คือถ่านของนาฬิกาในคอมพิวเตอร์ พี ซี นั่นเอง มีทุกเครื่องครับที่เป็น พี ซี นี่ครับ เปิดฝามาแล้วเราก็จะเจอถ่านก้อนนี้ติดอยู่ที่เมนบอร์ดนะครับ ก็เป็นถ่านเหรียญนะครับ ใหญ่ประมาณเหรียญบาทนี่แหละ แล้วก็ตามร้าน ยี่สิบ บาทก็มีขายครับ นี่ครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่ได้เปลี่ยนถ่านมายาวนานมากครับ ก็ทนตั้งเวลามาตั้งนานเนี่ยเก่าขนาดนี้เลยครับ เราก็เปลี่ยนครับ ก็ที่ผมซื้อมาก็แพ็คละ ยี่สิบ บาทครับ ถูกๆ แต่ถ้าซื้อของดีหน่อยมันก็ก้อนละประมาณ หกสิบ บาทนะครับ ก็เอามาเปลี่ยนกันเลย ก็ใส่เข้าไปนะครับ ที่เดิมครับผม เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาของเมนบอร์ดของเคสนะครับ ปิดเสร็จ ทำไมเราจะต้องเปลี่ยนถ่านก็เพราะว่านี่ครับ เวลาครับ เวลามันจะย้อนกลับไปที่คอมพิวเตอร์ผลิตครับ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งปีนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ก็ต้องตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันครับ ถ้าไม่ตั้งเวลาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูนะครับ เว็บไซต์นะครับ พิมพ์ ห้าห้าห้า เปิดไปปุ๊บ มันก็ขึ้นว่า your clock is behind นาฬิกาคุณล้าหลังไปแล้ว ก็ตั้งเวลาให้ถูกวันนะครับ นี่ครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาหกสี่ นะครับ วันที่ สามสิบ เราก็ตั้งเวลาเรียบร้อยแล้ว ลอง search แบบเดิมนะครับ ห้าห้า ปั๊บ มันก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็สรุปว่าถ่านไบออสมีความสำคัญกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเวลาของคอมพิวเตอร์ก็จะย้อนกลับไปวันที่มันผลิต นี่พอเราเปลี่ยนถ่าน restart เปิดขึ้นมาปั๊บ เวลาก็มาเป็นปัจจุบันแล้วครับ ถ่านหมดนั่นเอง ถ้าคอมพิวเตอร์ใครที่ต้องตั้งเวลาตลอดเวลาก็ต้องเปลี่ยนถ่านตัวนี้แหละครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ครับ นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นี่ครับ เวลาก็เป็นปัจจุบันแล้ว แค่เปลี่ยนถ่านไบออสก้อนเดียว ครับ คลิปนี้ M.98TV ก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นไรติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ